โอเคมาแล้ว ขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะสำหรับสมาชิกที่เมื่อกี้เข้ามาแล้ว สัญญาณมันขาดมันตัดไปนะคะเข้ามาใหม่นะคะแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราสองคนขอเวลาสั้นๆนิดนึงเดี๋ยวไปแชร์ก่อนนะคะ แชร์นะอาจารย์อาจารย์แชร์ของอาจารย์ยังสมาชิกของอาจารย์
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวเราแชร์เผื่อสมาชิกท่านอื่นก็จะได้รับการแจ้งเตือนด้วยนะคะอาจารย์จ๋า โอเค ค่ะ หกแล้วโอ้โห แสดงว่าเหนียวแน่นนะอาจารย์นะเมื่อกี้หลุดไป
อืม
<laughs> นะคะแล้วก็สมาชิกก็เข้ามาอย่างรวดเร็วนะอาจารย์นะวันนี้ ค่ะ
ทำไมเน็ตเราใช้ไม่ได้เลย
ค่ะ จ้ะ ก็ เริ่มเลยเนาะเริ่มได้เลยนะคะค่ะก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ต้อม
ค่ะแล้วก็สวัสดีสมาชิกชาวแฟนเพจวัดโพแอนเชตวันที่รับชมไลฟ์สดของเราอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะวันนี้เราเจอกันวันพุธที่
วัน
แปดธันวาคมพุทธศักราช
ใช
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
่
อีกอีกไม่นานก็จะสิ้นปีแล้วนะอาจารย์
ครับอีกสองอาทิตย์สามอาทิตย์เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ปีหนึ่งวันเวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยเนาะค่ะนะคะสำหรับสมาชิกที่เข้ามาแล้วนะคะก็แจ้งมาว่าภาพเป็นยังไงบ้างเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ในห้องสตูดิโอแล้วก็สัญญาณก็ติดติดขัดขัดนะคะ
รวดเร็ว ครับแจ้งมา อ่า ต้องขอประทานโทษนะครับเนื่องจากสัญญาณเรามีปัญหานิดหน่อย
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างก็แจ้งปัญหาการรับชมแล้วก็ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ สมาชิกเป็นยังไงกันบ้างไม่เจอกันสัปดาห์หนึ่งนะคะหวังว่าทุกท่านคง สุขภาพดีเพราะช่วงนี้อากาศก็
อากาศกำลังดีอากาศเย็นนะครับ
เย็นนะอาจารย์นะเย็นค่ะ ค่ะแต่ว่าเห็นบอกว่าอีกไม่เท่าไหร่ก็ต้องเก็บเสื้อกันหนาว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็คงกลับมาหนาวอีกเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าเพิ่งเริ่มเริ่มเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ อันนี้แค่เริ่มนะครับ
ค่ะเพราะนั้นสำหรับช่วงนี้ สมาชิกนะคะที่รับชมเราอยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะอากาศหนาวเย็นก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะวันนี้เจอกันกับอาจารย์สมพงษ์สองสัปดาห์ติดนะอาจารย์นะสัปดาห์ที่แล้วเราเจอกันกับท่านอาจารย์สมพงษ์แต่ว่าได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ ครับ
การนวดตัวเองใช่ไหมอาจารย์แล้วก็มีการยืดเหยียดนิดหน่อยนะคะแต่ว่าในหัวข้อวันนี้ค่ะที่เราเจอกับอาจารย์สมพงศ์ก็จะเป็นในเรื่องของ
ครับ ใช่ ครับ ฤาษีดัดตน
ค่ะเป็นเรื่องของฤาษีดัดตนค่ะ
ครับวันนี้ฤาษีดัดตน ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์ขาวันนี้ฤาษีดัดตนที่อาจารย์นำมาฝากสมาชิกชาวแฟนเพจของเราเหมือนเดิมไหมคะอาจารย์สามท่าไหม
ใช่สามท่าก็ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เอ่อพออากาศเย็นปั๊บบางครั้งเราก็จะมีอาการตึงมีอาการปวดใช่ไหมครับ
ใช่อาจารย์ ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นยกตัวอย่างปวดขาปวดเข่า
ค่ะอาจารย์
เนาะเรายืนเราเดินอะไรอย่างนี้วิธีง่ายๆนะครับวิธีง่ายๆเพราะว่าเป็นการยืดตัวเราเอง
ค่ะ
นะครับก่อนที่จะไปฤาษีดัดตน
ค่ะ
ก็คือแนะนำนิดนึงเหมือนกับเราวิธีนั่งอาจารย์ดูนั่งอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อเริ่มเลยใช่ไหมคะ
ครับเนี่ยเรานั่งอย่างนี้เราฝึกนั่งอย่างนี้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับสองก็ขยับเท้าเราออกด้านข้างไปอย่างนี้
อาจารย์คะอ่า
ก็ไปด้านข้าง
เริ่มอาจารย์เอาเอาด้านข้างเนาะด้านข้างเดี๋ยวสมาชิกชาวแฟนเพจของเราก็
นี่ ให้
จะได้เห็นชัด
ให้ก้นเราวางกับพื้นเราค่อยๆยืดไปทีละนิดละนิดละนิดอาจารย์
ๆค่ะ
เนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้สองนะครับ step ที่สองที่เรานั่ง เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งหนึ่งเรานั่งแบบบนส้นเท้าเราใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอง แล้วก็ขยับออกไป
ค่ะ
เนี่ยครับเรานั่งบนกับที่นอนกับพื้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนสาม เราอาจจะขยับ นิดหนึ่งโดยการ
แตะ
กระดกปลายนิ้วเท้าเราไปข้างหน้า
กระดกปลายเท้าไปข้างหน้า
แล้วเรานั่งลง เนี่ย
อืม
มันจะยืดกล้ามเนื้อขาด้านในอันนี้ครับ
ค่ะ เป็นสาม step ใช่ไหมอาจารย์ค่ะเป็นสาม step ค่ะ
ใช่เป็นสาม step เนี่ยเรานั่งพอเรานั่งปั๊บอย่างนี้นะครับจะรู้สึกตึงปวดที่หน้าขาที่เข่า
ค่ะ
ท่านี้ก็คือ ขอโทษนะครับ
ค่ะ
แก้อาการปวดขาปวดเข่าได้ด้วยอาจารย์
อืม
ครับ
สาม step ใช่ไหมอาจารย์
ใช่แก้อาการปวดขาปวดเข่าได้ด้วยเดี๋ยวขออนุญาต
อ่าอ่าอ่า หนูไม่คืนเลยอาจารย์ <laughs> แค่ step ที่หนึ่งของอาจารย์อ่าแค่แค่ท่าที่หนึ่งนี่ก็ตึงนะอาจารย์นะ
หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้า
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะโดยการเรียกว่าเหมือนคล้ายๆขัดสมาธิขออนุญาตถอดรองเท้าแล้วนะครับ
ค่ะค่ะจะได้เห็นชัดๆค่ะ
เราอาจจะใช่นั่งแค่เหมือนกับ เรายืดหลังยืดขาเราอย่างนี้อาจารย์
เอา ค่ะ อืม
แค่ยืดแล้วเราก็ดึง
ก็คือไขว้ใช่ไหมคะอาจารย์ไขว้ขาเป็นเลขสี่เนาะ
ใช่ไขว้เนี่ยครับนั่งไขว้ แล้วก็ดึงหรือโน้มมาจับเท้าเราอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อือหืออาจารย์
ครับ
ตึง
ค่อยๆดึงค่อยๆยืดมาเนี่ย
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกเราอาจจะนั่งดูทีวีนั่งคุยแต่เราก็ทำไปทีละนิดละเล็กละน้อย
ค่ะ
มันก็จะช่วยแก้อาการตึงแก้อาการ ปวดได้
อ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งพอเราเสร็จข้างนี้เราอาจจะทำข้างนี้อย่างนี้
ืมค่ะ ต้องทำสองข้างเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ทำสองข้าง
ค่ะ จะได้จะได้สมดุลกันค่ะ
ครับดึง หรือดึงมาอย่างนี้
อ๋อดึงดึง
หรือดึงด้านข้างเรานี้
อ๋อดึง
อันนี้ก็แก้ปวดหลัง
อืมอย่างนี้
ปวดขา
อือหืออาจารย์
ใช่
มือมือมือนี้ดึงแต่ว่ามือนี้นี่ก็
มือนี้กดเข่าได้หรืออาจารย์ลองเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือมือมือนั้นดึงยิ่งยิ่งตึงยิ่งปวด
ค่ะ ค่ะ โอ้หนูไม่น่าจะทำได้อาจารย์ โอ้ใช่อันนี้ตึง
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้แก้ปวดขาปวดหลังได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำได้เราเหมือนกับ ดัด คล้ายๆขัดสมาธิเพชร
ค่ะ
อย่างนี้
ค่ะ
เราค่อยๆทีละนิดละนิดละนิดมันจะแก้ปวดเข่าแก้ปวดขาด้านนอก
ค่ะ
แล้วเราก็ดึงเท้าเราขึ้นมาวาง
อ๋อไขว้อย่างนี้เหรออาจารย์
ไขว้ไปเลย
โอ้โห
เนี่ย
นี่เริ่มเริ่ม
ครับ
เริ่มยากขึ้นแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่อันนี้เราทำทีละนิดละนิดละนิดเราค่อยๆยืดค่อยๆขยับค่อยๆโยก
ค่ะ โอ้โห ค่ะแต่ท่านี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาสำหรับผู้สูงอายุบางท่านเนาะที่มีปัญหาเรื่อ่งของเข่าเอาเป็นว่าในทุกๆครั้งในการออกกำลังกายอาจารย์จะย้ำอยู่เสมอว่าทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะอาจารย์เนาะ
ใช ได้แค่ไหนแค่นั้น
ค่ะค่ะ
อันนี้คือเป็นการเริ่มต้นที่ว่าเราทำทีละนิดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราฝึกทีละนิดละนิดละนิด
ค่ะ
มันก็จะเป็นการเหมือนกับเรานวดตัวเองยืดตัวเองอาจารย์
ค่ะยืดเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวบางคนอาจจะขยับได้แค่ระดับนี้แต่พอฝึกไปสักระยะหนึ่ง
ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขยับทีละนิดละนิด
ค่ะ
นะครับมันก็คือเหมือนกับเป็นการที่เรานวดตัวเราเอง
อืม
บางครั้งก็บางครั้งเราปวดเราเมื่อยแต่เราลองมาทำมายืดมาดัดตัวเราเองมันก็ทำให้เราหาย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นการดีกับสุขภาพเรา
อืม ค่ะอาจารย์
แล้วฤาษีดัดตนนะครับหลังจากที่เรามายืดขาผ่อนคลายกันไปแล้ว ท่านี้นะครับเรามาใช้ท่าเหมือนกับเป็นท่าต่อเนื่องเกี่ยวกับขาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ชื่อว่าดัดตน แก้ลมส้นเท้า
อืมเมื่อกี้นี่เป็นแค่วอร์มร่างกายเฉยๆยืดร่างกายเฉยๆเนาะอาจารย์
ใช่เป็นแค่วอร์มครับ อ่ะวิธีปฏิบัตินะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะกล้องมองเห็นไหมเดี๋ยวดูนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขยับขออนุญาตนิดนึงขยับอย่างนี้
ค่ะ จะได้มองเห็นชัดๆนะคะค่ะ
ครับ วิธีนั่งเรานั่งโดยการนั่งบนส้นเท้า
ค่ะ
แล้วใช้มือเรากดที่บริเวณกลางฝ่าเท้าทั้งสองข้างส้นมือเรากดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อื มค่ะ
จากนั้นเราค่อยๆกด กดฝ่าเท้าแล้วค่อยๆเอนตัวยืดขึ้น เชิดหน้าขึ้นให้มากที่สุด
อืม
ฝ่ามือกดที่เท้านะครับ
ค่ะ
ยืดไว้ค้างไว้ ห้า
ห้า
สี่สามสองหนึ่งแล้วกลับมาท่าเตรียม
สี่ อืม
อ่าอีกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ครั้งที่สอง ห้า สี่สามสอง
สี่
หนึ่ง
หนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง ครับอันนี้ก็คือแค่แก้ลมส้นเท้า
ค่ะอาจารย์
นะครับ ส่วนท่าอีกท่าหนึ่งแต่เป็นท่าต่อเนื่องก็คือโดยการใช้มือเราจับที่ปลายเท้าอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
จับปลายเท้าทั้งสองข้างแล้วฉีกขาเราออกนิดนึงแล้วเอนตัวท่านี้เอ่อชื่อว่า
โอ้อันนี้
ดัดตนแก้สะบักหน้าจม
อ๋อแก้สะบักหน้า
ครับ
ค่ะ
มันจะยืดแขนเราเหมือนกับเรายืดไหล่ด้านหน้ายืดสะบักนะครับ
อืม
ห้าสี่สามสอง หนึ่งแล้วค่อยๆกลับ
หนึ่ง แต่นี่ตึงมากเลยนะอาจารย์ตึงมากเลย่ค่ะ
ใช มันจะตึงนะครับมันจะยืดสะบักเขาเรียกว่ายืดไหล่ยืดแขนเราได้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ห้า สี่สามสอง หนึ่ง แล้วก็กลับ คลายอีกครั้งหนึ่งนะครับค่อยๆดึงค่อยๆยืดให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ยืดตัวเราขึ้นด้วยห้า สี่สามสอง หนึ่งแล้วค่อยๆกลับมา
หนึ่ง อืม
ท่านี้ชื่อว่าดัดตนแก้สะบักหน้าจม
ค่ะ
สะบักหน้าจมก็เหมือนกับเขาเรียกว่าเนี่ยไหล่เราด้านหน้าไหล่ด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าสะบักหน้าจมนะครับมันบางครั้งที่
ค่ะ
เราหายใจขัด เหมือนหายใจไม่อิ่ม
อืม
อะไรพวกนี้หรือไหล่เขาเรียกเหมือนกับคล้ายๆไหล่ติดด้านหน้าด้วยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือดัดตนแก้เอ่อเขาเรียกว่า สะบักหน้าจม
สะบักหน้าจมนะคะ
แล้วอีกท่าหนึ่งนะครับเรากลับหันหันมานั่งตรงแล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
โดยการหันมืออย่างนี้ชื่อว่าดัดตนแก้ลมทั่วสารพาง
ค่ะ อืมค่ะ
ดัดตนแก้ลมทั่วสารพางก็เหมือนกับลมทั่วร่างกายเรา
ทั่วทั้งร่างกายเลยนะอาจารย์
ใช่มันมีอาการติดขัดตรงไหน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เหมือนกับเป็นการยืด
ค่ะ ค่ะ
อ่ามี
ถ้าเมื่อกี้นักเรียนถามว่าฤาษีฤาษีดัดตนสะบักหน้าจมอ่ะดึงขาขึ้นหรือกดขาลงครับ
ดึงขาขึ้นนะครับเราดึงเราเราจะล้างดึงเท้าเหมือนกับยืดต้านกันระหว่างเท้ากับแขนเรา
อืม
นะครับมันจะเป็นการเหมือนกับยืดไหล่เราด้วย ดึงต้านกันนะครับระหว่างเท้ากับ แขนกับ
อ๋อเท้าเท้าก็ต้องแบบต้านแรงของของแขนอ๋อ
กดกดต้านแรงกันครับตัวเราแอนเหมือนกับยืดยืดสะบักหน้าให้มากที่สุด
ค่ะ
ยืดไหล่ยืดสะบักครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วอีกท่าหนึ่ง
เพราะ ค่ะ
นะครับดัดตนแก้ลมทั่วสารพาง ลมทั่วสารพางก็อย่างที่บอกอาจารย์ก่อนนะครับคือเหมือนกับลมทั่วร่างกายเราลมที่มีอาการติดขัดตรงไหนหรือเลือดลมที่มัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เฟิร์มไม่สะดวก
ค่ะ
นะครับเป็นท่าเหมือนกับหรือมันก็ได้ประโยชน์กับเกี่ยวกับแขนเราที่เราเหมือนกับบางครั้งแขนไม่มีแรงหรือจะหยิบจะจับมันทำให้
อืม
มันไม่มีกำลังที่เราจะ
ค่ะ
หยิบจับอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการยืดพวกแขนพวกเอ่อมือเราด้วย
ค่ะ ได้หมดเลยทั่วทั้งตัวว่างั้นเนาะอาจารย์เนาะเลือดล่มก็จะได้แบบไม่ติดขัดค่ะถึงเป็นที่มาของคำว่าท่า
ใช ครับ ใช่ วิธี ลมทั่วสารพาง
ลมทั่วสารพางค่ะ
คือลมทั่วร่างกายเรานั่นแหละครับ
ค่ะอาจารย์
วิธีง่ายๆโดยการหันมือเรางี้ครับ
ค่ะ
หรือเรายก
เอาเดี๋ยวหนูต้องถอดนาฬิกาอาจารย์เชิญค่ะ
แล้วค่อยๆวางกดไปที่หน้าขาเรา
อ๋อเทคนิคก็คือต้องยกก้นขึ้นก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ยกเราค่อยๆวางอย่างนี้
ค่ะ
นะครับมันจะตึงมากเลยเห็นไหมแต่บางคนจะกดได้อย่างอาจารย์จะกดแต่เพราะข้างนี้ข้างซ้ายเนี่ยผมจะมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
จะตึงมากนะครับแล้วก็แอนตัว
ค่ะ
กดแล้วก็ยืด ห้าสี่
สี่
สามสอง หนึ่งแล้วค่อยๆกลับ
หนึ่ง
หรือเราจะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการวางค่อยๆแล้วค่อยๆยืด
ค่ะ
ให้มากที่สุด
โอ้แต่แขนนี่ตึงมากเลยนะอาจารย์ค่ะ
ใช่ตึง แล้วก็เอนตัวไปกดไว้ยืดแขนให้มากที่สุด ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่า อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กดดันไป ห้า
ห้า
สี่
สี่
สามสอง หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าอันนี้แล้วค่อยๆเอาแขนเรากลับเป็นไงครับอาจารย์จะรู้สึกแบบมือเราที่แดงตึงยืด
โอ้ หนูนี่ ใช่ค่ะ
จะตึงไปที่แขนนะครับอันนี้จะได้ประโยชน์เกี่ยวกับพวกแขนเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เนาะ
อันนี้ครับก็คือผ่านไปนะครับแก้สะบักหน้าจมแล้วก็ลมส้นเท้า
ค่ะ แก้ลมไปส้นเท้าแล้วก็แก้ลมทั่วสารพาง
แล้วก็ลมทั่วสารพาง
เนาะ ค่ะนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสำหรับสมาชิกชาวแฟนเพจที่รับชมแล้วได้ทำตามเนี่ยหลายๆท่านจะรู้สึกเหมือนอย่างที่อาจารย์ท่านว่าเลยนะตึงตึงไปหมดเลยเนาะอาจารย์เนาะนะคะ
ครับ ใช่
ก็เราเราฝึกกันมาหลายหลายสัปดาห์แล้วเนาะอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้น
ครับก็ฝึกกัน
สมาชิกชาวแฟนเพจหลายท่านเนี่ยก็ก็เริ่มที่จะพัฒนาถึงขั้นที่แบบทำท่าแบบอาจารย์เนี่ย
ครับ
เริ่มเริ่มทำได้แล้วเนาะนะคะ
ใช่ คือคือออกตัวนิดนึงอย่างอาจารย์อาจจะเป็นคนที่ถนัดซ้ายคือนวดกับมือซ้ายคราวนี้บางครั้งที่เราถ้าเราไม่ได้ยืดนะมันจะตึงมาก
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ
ใช่ข้างซ้ายจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามฝึกยืดไว้ให้มากที่สุด
ค่ะ
มันก็ดีกับกับตัวเรานะครับ
อืม เพราะว่าบางทีนะอาจารย์เนาะเราใช้ด้านไหนมากอย่างเงี้ยบางทีมันก็ทำให้ด้านนั้นเนี่ยติดขัดเหมือนกันนะคะโอ้โห
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นการยืดตัวเราเอง
ค่ะ
เอ่อถ้าถ้าจะ เอ่อตัวอะไรนะ ขัดสมาธิเพชรนะคะมีวิธีฝึกยังไงคะ
ครับ ขัดสมาธิวิธี ง่ายๆนะครับถ้าเราทำ ใหม่ๆเราอาจจะขอโทษนะครับ
ค่ะ
เราอาจจะนั่งโดยการยกเท้าเราอย่างนี้ค่อยๆยืดยืดตัวเราก่อนหรือเรากดเข่าเราถ้ามันตึง แค่นี้ครับกดเข่าเราลง
อืม ค่ะ
กดเข่าลงอย่างนี้
ค่ะ
จากนั้นเราค่อยๆขยับ
ค่ะ
ไล่มาห้าสิบเจ็ดสิบแล้วค่อยๆมาเก้าสิบ
อื
กดดัดลงนี้ครับ
ม ค่ะ
ถ้าคนใหม่ วิธีอย่างนี้แนะนำให้โดยการใช้มือเราช้อน มือเราเนี่ยช้อนที่ข้อเท้าแล้วค่อยๆดึง
อ๋อดึงเขาขึ้น
อาจจะตึง อาจจะตึงแล้วค่อยๆดึงขยับขึ้นมา
ค่ะ
วางได้ทีละนิดละนิดละนิดอย่างนี้
อืม
มันจะเจ็บมันจะตึงคนใหม่แต่ถ้าเราทำทุกวันทุกวันดึงทีละนิดละนิด
ค่ะ
พวกนี้อาการพวกนี้อาการปวดขาอาการปวดเข่าพวกนี้จะดีขึ้นเลย
ค่ะ อื
นะครับ
ม
อันนี้คือขัดสมาธิ
ค่ะอ๋อ
ครับ
อาจารย์ก็ แนะนำว่าให้เริ่มต้นนะคะค่ะบางทีมันจะตึงมากมันก็จะยากหน่อยเนาะอาจารย์เนาะก็ให้ค่อยๆยืดไปก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่บางคนก็ตึง ได้ทีละนิดละนิดไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันเป็นการแค่ยืดตัวเราเองแค่ดัดตัวเรา
ค่ะ จ้ะ อืม ค่ะ
นะครับได้แค่ไหนแค่นั้น
ค่ะเพราะอย่างที่อาจารย์ท่านท่านบอกแหละค่ะว่าท่านทำอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นพอทำอยู่
ครับ
เป็นประจำก็จะสังเกตว่าท่าที่อาจารย์ท่านสาธิตเนี่ยหลายๆท่าเนี่ยพวกเราอาจจะทำไม่ไม่
ครับ
ไม่ค่อยสวยงามหรือว่าอาจจะทำไม่ได้สุดเท่าท่านเพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ฝึกแต่อาจารย์ก็บอกว่าให้ทำไปบ่อยๆนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ทำไปบ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็กล้ามเนื้อก็คลาย
ค่ะ เดี๋ยวก็จะสามารถ ทำได้
ครับ
ค่ะ
อาการติดขัดต่างๆตามที่เส้นเอ็นพวกตามข้ออะไรก็คลายก็ยืด
อื
อาการปวดต่างๆก็ดีขึ้น
ม ค่ะเนาะเพราะนั้นก็มีสมาชิกของเรานะคะที่ตอนนี้เริ่มเข้ามาก็ทักทายทุกท่านเลยเนาะดังนั้นสำหรับบางท่านเนี่ยนะคะที่เข้ามาอาจจะไม่ทราบว่าเอ๊ะวันนี้เราเราสาธิตท่าฤาษีดัดตนท่าไหนกันบ้างเนี่ยนะคะวันนี้ท่านอาจารย์สมพงษ์เนี่ยก็ยืดกล้ามเนื้อให้ดูในช่วงแรกหลังจากนั้นก็มีท่าแก้ลมในส้นเท้าแก้สะบักหน้าจมแล้วก็ลมทั่วสารพาง
ครับ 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 ใช่ครับอันนี้คือในฤาษี
นะคะก็ ฝาก ฝากทำตามด้วยเพราะว่า
ฝาก
จะได้ประโยชน์กับตัวสมาชิกเอง
ได้กับสุขภาพของของสมาชิกเองเลยนะครับ
เนาะค่ะ เนาะค่ะและวันนี้ค่ะวันที่แปดธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็เป็นเป็นวันดีด้วยอาจารย์ค่ะวันนี้
ครับ เลิกงามยามดี
ที่วัดโพของเราที่ ท่าเตียนวัดโพท่าเตียนเนี่ย
ศาลาที่เราเคยนวดอยู่
ใช่ค่ะนะคะก็มีการทำบุญศาลากำธรปรีดาอนุสรณ์
เนาะครับ มีการทำบุญ
ตั้ง
ครับ
เนาะ
ตรงจิตอนุสรณ์
อ๋ออ๋อแอดมินบอกว่ายังไม่ครบค่ะนะคะเพิ่นว่าเพิ่งได้ชื่อมาก็เลยยังไม่ค่อยชินปากชื่อเต็มๆก็ศาลากำธรปรีดาตั้งตรงจิตอนุสรณ์ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อ โมทนาบุญด้วยนะครับอนุโมทนาครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือศาลาที่เป็นต้นกำเนิดนะคะยุคแรกๆของของการนวดของเราเลยเนาะวันนี้ทำบุญอาจารย์นะคะนะคะ
ครับ ของการนวด ครับ วันนี้ก็ติดไลฟ์กันเลยแล้วไม่ได้ไปนะครับวันนี้เราก็
อ๋อเนาะเราติดภารกิจ <laughs> ค่ะ
ส่งใจนะครับส่งใจไป ร่วมอนุโมทนาบุญกับทางโรงเรียนทางวัดแล้วนะครับ
ค่ะค่ะเนาะ
ก็เป็นศาลาที่สร้าง บุคลากรทางหมอนวด
อาจารย์ก็มาจากที่นั่น <laughs> ค่ะ
ใช่ผมก็มาจากที่นั่นนะครับเป็นที่รู้จักทั่วโลกก็คือตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เนาะใครใครไปที่ไหนไม่ถูกก็ไปเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วฤาษีดัดตนก็เริ่มจากตรงนั้นนะอาจารย์
ค่ะ อื
หน้าศาลาตรงนั้นแหละเป็นที่สร้างฤาษีดัดตนหรือเป็นที่
มค่ะ
ทำให้เราออกกำลังกายด้วยท่าฤาษีดัดตนจนมีคนรู้จักทุกวันนี้
อืมเป็นที่ที่
ใช
บุกเบิก่มาเลยเนาะอาจารย์เนาะเพราะฉะนั้นสำหรับสมาชิกชาวแฟนเพจของเรานะคะที่อยากจะเข้าไปว่าเอ๊ะศาลากำธรปรีดาตั้งตรงจิตอนุสรณ์เนี่ยอยู่ตรงไหนอยากจะไปดูซิว่าที่อาจารย์ท่านบอกว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของอาจารย์แล้วก็จุดเริ่มต้นของการออกกำลังกายด้วยท่าฤาษีดัดตนอยู่ตรงไหนของวัดโพก็แวะเวียนเข้าไปนะคะ
เป็นที่บุกเบิก ครับ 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 ใช่ ใช่ ครับ เชิญนะครับเชิญเรียนเชิญ
นะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบนวดนะคะตอนนี้นะคะสาขาของเราทุกที่กลับมาเปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้วไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนวดแผนโบราณเชตวันก็คือที่กรุงเทพท่าเตียนนะคะ
ครับ ครับ
ศูนย์สุขภาพเชตวันที่นี่ค่ะสา
ศาลายา
สาขาศาลายานะคะที่แจ้งวัฒนะก็มีนะคะก็มีรัชดารามอินทราแล้วก็ต่างจังหวัดก็มีสาขาเชียงใหม่
ครับ สาขาเชียงใหม่
นะคะท่านใดที่ปวดเมื่อยสะดวกใกล้ที่ไหนก็แวะเข้าไปรับบริการได้ตอนนี้ก็ให้บริการเต็มเต็มรูปแบบแล้วอาจารย์นะคะ
นะครับ ไปแวะไปนวดที่นั่นนะครับ ครับในศาสตร์ของการนวดสไตล์นวดวัดโพ
ค่ะนะท่านไหนอยากไปรับบริการก็ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะแต่ว่าที่
ครับ ครับปวดตรงไหน
ค่ะ
บอกหมอนวดได้เลย
ค่ะนะคะ
ปวดหัวปวดไหล่ปวดหลังปวดเข่า
ค่ะ
ไปหาหมอนวดที่ของเราได้
ค่ะแต่ว่าที่นี่ก็ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ
นะครับ ใช่ที่ศาลายา
<laughs> สำหรับที่ท่านไหนที่มีรถส่วนตัวก็ที่นี่ที่จอดรถสะดวกสบายมากที่ศูนย์สุขภาพเชตวันศาลายานะคะและก็
ครับ ใช่ ยินดีนะครับยินดี
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้วันพุธพรุ่งนี้ทางเชตวันฟาร์มเนี่ยค่ะก็จะมีผักออกมาจำหน่ายนะคะวันนี้ก็ เปิดให้ใครที่สนใจผักปลอดสารเนี่ยสามารถสั่งจองนะคะหรือว่าออเดอร์ผ่านเว็บไซต์ของเชตวันฟาร์มนะคะหรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม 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 หก ห้า ศูนย์ นะคะแล้วใครนะคะที่อยากได้ฟ้าทลายโจรในรูปแบบของแคปซูลนะคะหรือว่ากระชายในรูปแบบของแคปซูลนะคะก็มีจำหน่ายที่คลินิกการแพทย์แผนไทยเชตุพลแล้วก็คลินิกการแพทย์แผนไทยโพชัยศรีนะคะสมุนไพรใช้ต้มดื่มนะคะแล้วก็ต้มเพื่อสูดดมก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจหนังสือฤาษีดัดตนนะคะเหมือนแบบของอาจารย์สมพงษ์เนี่ยค่ะเป็นการออกกำลังกายสิบแปดท่าเป็นการบริหารร่างกายทั่วไปนะคะก็สามารถ
ครับ ครับ ครับพื้นฐานครับเป็นท่าพื้นฐานซื้อ
ค่ะซื้อได้ผ่านช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Lazada นะคะหรือว่า Shopee หรือว่าผ่านช่องทางของเพจของทางโรงเรียนแอดมินเหมือนมีคำถาม ไม่มี
ไม่มีมีไหมครับ
บอกว่าอาจารย์ได้ไปเปิดที่บุรีรัมย์บ้างนะคะ
อ๋อ อาจารย์ต้อมไปเปิดที่บุรีรัมย์บ้างค่ะไหมคะอันนี้เป็นสมาชิกสมาชิก กิตติมศักดิ์ของเราเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า สถานการณ์มันดีขึ้นเนาะอาจารย์เนาะทุกอย่างกลับมาดำเนินได้เป็นปกตินี่เดี๋ยวไม่แน่นะอาจารย์นะอาจจะมีเซอร์ไพรส์เพราะอาจารย์สมพงษ์เองก็เป็นคนบุรีรัมย์
ครับ ครับ
นะคะตัวตัวต้อมเองก็เป็นคนบุรีรัมย์แล้วสมาชิกชาวแฟนเพจของเราที่ติดตามหลายท่านก็เป็นคนบุรีรัมย์
ครับ ใช
แล้วบุรีรัมย์ของเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
่ ใช่ตอนนี้
อาจจะไปเปิดที่นั่นหรือเปล่าอาจารย์
เมื่อก่อนเขาเรียกว่าบุรีรัมย์ตำน้ำกินนะครับสมัยก่อนคนโบราณเขาบอกบุรีรัมย์ตำน้ำกินคือเป็นเมืองที่แห้งแล้งแต่บุรีรัมย์เมืองแป๊ะแต่ตอนนี้เปลี่ยนนะครับจากหน้าเมืองเป็นหลังเมืองโฆษณาจังหวัดเราหน่อยนะ
ค่ะ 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 อ่าอาจารย์เพราะมีสมาชิกชวนไปเปิดที่บุรีรัมย์
ใช่
นะคะเพราะนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเนาะนะคะว่าในอนาคตไม่แน่นะเราอาจจะมีประชาสัมพันธ์เพิ่มสาขา
นะครับ ครับ ครับ
ที่ภาคอีสานก็บุรีรัมย์แต่ตอนนี้รอก่อนนะรอก่อนนะคะนะคะค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะสำหรับสมาชิกแอดมินมีไหมคะ
ครับ ไม่มี
ไม่มีเนาะไม่มีอาจารย์ฝากถึงก่อนก่อนมาถึงโค้งสุดท้ายอีกแล้วค่ะนะคะค่ะฝากถึงสมาชิกชาวแฟนเพจของหนูหน่อยเพราะว่ากว่าจะเจออาจารย์อีกทีหนึ่งต้องเป็นปีหน้าเลยนะอาจารย์
นะครับ ครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพมาแหละครับคือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายเราช่วงนี้อากาศเย็นนะครับเราการออกกำลังกายมันก็ดีกับสุขภาพร่างกายเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะฤาษีดัดตนนะครับทุกอย่างที่ของการออกกำลังกายแต่ว่าฝากฤาษีดัดตนนะครับเพราะมันเป็นภูมิปัญญาภูมิเป็น
ค่ะ ค่ะ
ภูมิปัญญาตั้งแต่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้นะครับก็คือช่วยกันสืบสานหรือว่าช่วยกัน
ค่ะ
อนุรักษ์แล้วก็มาหันมาเอาใจใส่สุขภาพร่างกายเราด้วยท่าฤาษีดัดตน
อืม
นะครับก็เป็นเขาเรียกว่า เอ่อเป็นการบริหารร่างกาย
ค่ะ
ของคนไทยนะอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ฝากแค่นี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเรา
ครับผม
จะไม่ได้เจอท่านอาจารย์สมพงษ์เนี่ยนะคะในไลฟ์สดแบบนี้เนี่ยอีกประมาณสองสัปดาห์ก็คือต้องเจอกันอีกทีนึงปีหน้าเลยค่ะเพราะว่าสัปดาห์หน้าเรามีไลฟ์สดนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรแน่ๆแหละไม่เจออาจารย์สมพงษ์ล่ะนะคะแต่ว่าอาจารย์คะปีหน้าอย่าลืมนะเรามีไลฟ์สดแบบนี้อีกนะคะนะมีไปเรื่อยๆเลยค่ะนะคะเพราะตอนนี้จำนวนผู้ติดตามของสมาชิกชาวแฟนเพจของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะอาจารย์อาจจะ
ครับ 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 มีไปเรื่อยๆครับ ใช่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
อาจจะไม่ได้เพิ่มแบบมากมายแต่ว่าก็มีเข้ามาเพิ่ม
ๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ
ค่ะเพราะนั้นก็เดี๋ยวก็จะมีวิดีโอมีไลฟ์สดดีๆแบบนี้นะคะจ้ะแต่ว่าปีหน้าถึงจะเจอกันแต่วันพุธหน้าเราจะเจอกับท่านอาจารย์ท่านไหนมีความรู้เรื่องของอะไรเนี่ยมาแบ่งปันสมาชิกชาวแฟนเพจวัดโพธิ์แอนด์เชตวันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วคลิปของอาจารย์ก็ยังไม่หมดใช่ไหมอาจารย์ฤาษีดัดตนยังมีนะคะเป็นคลิปวิดีโอทุกวันอังคารใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ยังครับยังครับ ใช่ครับ
อังคารแล้วก็พฤหัสแล้วก็เสาร์เนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะก็ไปเจอกันสัปดาห์หนึ่งนะคะให้สมาชิกชาวแฟนเพจทุกท่านรักษาสุขภาพเนาะออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะคะใส่สองชั้นก็ดีนะคะตอนนี้เนาะล้างมือบ่อยๆพกสเปรย์เจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพไว้เจอกันอีกทีวันพุธหน้านะคะแต่เป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามขอบคุณอาจารย์สมพงษ์นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ อ่า ครับ ครับยินดีนะครับ
ขอบคุณสมาชิกนะคะขอบคุณช่างภาพแล้วก็แอดมินคนสวยของเราด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ แอดมินเรา โอเค ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ดูแลรักษาสุขภาพนะ หนาวแล้วเดี๋ยวเหนียวหนาวจะหมดแล้ว
อ่า
<laughs> นะคะแต่ว่าต่าง